วิธีการขยายพันธุ์ของโหระพาก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง วิธี วิธีการเพาะเมล็ดหรือการปักชำซึ่งในวันนี้เองนะครับเราจะมานำเสนอเทคนิคการปักชำโหระพาให้มีอัตราการรอดสูงสำหรับวิธีการทำนะครับให้เราตัดห่างจากข้อตาด้านล่างประมาณหนึ่งเซนหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยให้เราริดใบด้านล่างออกด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีใบเยอะเกินไป เราควรที่จะริดออกด้วย ไม่ควรที่จะเหลือไว้เยอะ การริดใบเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการคายน้ำต่อไปเราก็จะทำหลุมทรายนะครับเพื่อที่จะใช้ในการปักชำเติมทรายลงไปใส่ให้เต็มเลย เพราะว่าทรายเนี่ยสามารถที่จะเรียงตัวกันแล้วก็มีความละเอียดสูงนะครับทำให้กิ่งที่เราชำเนี่ยออกรากได้ทุกต้น หลังจากที่เราเติมทรายเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการรดน้ำสามารถที่จะนำเอากิ่งของโหระพาหรือลำต้นของโหระพามาชำได้เลย ในการปักชำนะครับเราจะปักชำโหระพาลงไปประมาณสามเซนติเมตรสาเหตุที่เราต้องชำประมาณสามเซนติเมตรเพราะว่าเราต้องการให้เขาแตกรากบริเวณข้อตาด้านล่างข้อตาแรกพยายามเสียบให้ตรงบริเวณหลุมทรายที่เราทำกดให้แน่นอย่าให้มีการเคลื่อนไหวอย่าให้มีการโยกหลังจากที่เราชำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รดน้ำตามอีกทีหนึ่ง สำหรับขั้นตอนและวิธีการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราปักชำไปแล้วการเก็บเนี่ยเราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มในช่วงสัปดาห์แรกนะครับเราควรรดน้ำวันละสองครั้งตัวอย่างของโหระพาที่เราทำการชำไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เริ่มมีรากเริ่มแตกยอดใหม่แตกใบใหม่แล้วก็สามารถที่จะหาอาหารได้แล้วซึ่งการเจริญเติบโตนะครับถือว่าดีมากคือติดทุกยอดที่เรานำมาชำลักษณะรากเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ออกรากได้เยอะนะครับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองทำดูได้นะครับเทคนิคการชำโหระพาให้มีอัตราการรอดสูงเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปักชำโหระพาให้มีอัตราการรอดสูงวิธีการขยายพันธุ์ของโหระพาก็จะมีอยู่ด้วยกันด้วยสองวิธีเป็นวิธีที่สามารถที่จะทำได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นวิธีการเพาะเมล็ดหรือการปักชำซึ่งในวันนี้เองนะครับเราจะมานำเสนอเทคนิคการปักชำโหระพาให้มีอัตราการรอดสูงนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับสิ่งแรกเลยก็คือยอดโหระพาแล้วก็จะมีดินปลูกในกระถางนะครับเราเตรียมมาเรียบร้อยสำหรับดินปลูกควรเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะระบายน้ำได้ดีแล้วก็สามารถที่จะรักษาความชื้นได้ดีด้วยส่วนภาชนะหรือกระถางปลูกเราสามารถที่จะเลือกใช้ตามที่เราต้องการได้ ทรายก่อสร้าง มีแก้วกาแฟขนาดเล็กมีกรรไกรเอาไว้แต่งกิ่งแล้วก็มีน้ำเอาไว้รดนะครับ การเลือกยอดโหระพาที่จะนำมาปักชำนะครับถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วเราต้องการที่จะขยายเพิ่มเนี่ยเราไปตัดเองให้เราเลือกยอดที่มีความยาวประมาณสิบเซนหรือถ้าเป็นโหระพาที่เราซื้อเป็นกำมาจากตลาดก็ให้เรานับจากส่วนยอดลงมาประมาณสิบเซนแล้วก็ตัดมาชำได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้นะครับเป็นโหระพาที่เราตัดมาเองกรณีที่เหลือจากการประกอบอาหารหรือการรับประทานอาหารแล้วเป็นลักษณะกิ่งหรือลำต้นแบบนี้เลยซึ่งเราสามารถที่จะนำมาปักชำได้เช่นเดียวกันสำหรับวิธีการเตรียมให้เราตัดห่างจากข้อตาด้านล่างนี่ก็ประมาณหนึ่งเซนหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยให้เราริดใบด้านล่างออกด้วยส่วนใหญ่แล้วรากจะงอกจากตรงนี้บริเวณนี้เยอะกว่าบริเวณอื่นก็คือข้อตาซอกใบด้านบนโหระพากำลังมีดอกให้เราตัดออกเพราะว่าการที่โหระพามีดอกแล้วจะทำให้อาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนที่เป็นดอกมากกว่าจะไปเลี้ยงส่วนที่เป็นตาใบซึ่งถ้าเกิดมีใบเยอะเกินไปเราควรที่จะริดออกด้วยไม่ควรที่จะเหลือไว้เยอะการริดใบเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการคายน้ำนะครับ ต่อไปเราก็จะทำหลุมทรายนะครับเพื่อที่จะใช้ในการปักชำก็คือเราจะทำเป็นหลุมเพื่อที่จะเป็นการนำร่องแล้วก็เติมทรายลงไป นี่นะครับเราก็จะได้หลุมในลักษณะแบบนี้ต่อไปเราก็จะเติมทรายลงไปซึ่งเราก็จะใส่ให้เต็มเลยสำหรับทรายที่เราจะนำมาใช้ในการปักชำนะครับเราสามารถที่จะใช้ทรายก่อสร้างได้เลยเพราะว่าทรายเนี่ยสามารถที่จะเรียงตัวกันแล้วก็มีความละเอียดสูงนะครับทำให้กิ่งที่เราชำเนี่ยออกรากได้ทุกต้นแล้วก็ไม่มีการโยกไม่มีการคลอน หลังจากที่เราเติมทรายเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการรดน้ำนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำเอากิ่งของโหระพาหรือลำต้นของโหระพามาชำได้เลยกระถางขนาดนี้นะครับก็คือกระถางเบอร์แปดเราจะใช้สี่กิ่งทำให้เขาได้ทรงพุ่มที่มีขนาดใหญ่ในการปักชำนะครับเราจะปักชำโหระพาลงไปประมาณสามเซนติเมตรสาเหตุที่เราต้องชำประมาณสามเซนติเมตรเพราะว่าเราต้องการให้เขาแตกรากบริเวณข้อตาด้านล่างข้อตาแรกก็คือรากเขาจะออกบริเวณนี้เป็นส่วนใหญ่เราสามารถที่จะเสียบลงไปได้เลยพยายามเสียบให้ตรงบริเวณหลุมทรายที่เราทำซึ่งในการปักชำโหระพาลงในกระถางนะครับเราควรที่จะปักชำในจำนวนที่เหมาะสมกับขนาดของกระถางด้วยไม่ควรที่จะปักชำเยอะจนเกินไปกดให้แน่นอย่าให้มีการเคลื่อนไหวอย่าให้มีการโยก หลังจากที่เราชำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รดน้ำตามอีกทีหนึ่ง สำหรับขั้นตอนและวิธีการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราปักชำไปแล้วการเก็บเนี่ยเราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มในช่วงสัปดาห์แรกนะครับเราควรรดน้ำวันละสองครั้งก็คือเช้าเย็นหลังจากที่เราชำเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วเราสามารถที่จะนำไปวางกลางแดดได้เลยให้น้ำได้วันละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยเพื่อที่จะเป็นการบำรุงให้โหระพาของเรามีการเจริญเติบโตที่ดีได้ ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของโหระพาที่เราทำการชำไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เริ่มมีรากเริ่มแตกยอดใหม่แตกใบใหม่แล้วก็สามารถที่จะหาอาหารได้แล้วซึ่งการเจริญเติบโตนะครับถือว่าดีมากคือติดทุกยอดที่เรานำมาชำลักษณะของใบและลำต้นนะครับตัวนี้จะไม่มีการเหี่ยวเฉาสามารถที่จะแตกยอดใหม่ได้เลยเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วลักษณะรากเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์ออกรากได้เยอะนะครับสำหรับประโยชน์ของการชำโหระพาวิธีนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะทำได้ง่ายให้ผลผลิตที่เร็วและเรายังสามารถที่จะชำได้ในปริมาณที่มากดูแลได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัชพืชโรคพืชแล้วก็แมลงศัตรูพืชด้วยทำเป็นผักอินทรีย์ได้ง่ายมีความปลอดภัยในการบริโภค สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดใครที่ซื้อโหระพามาแล้วรับประทานไม่หมดหรือจะเป็นส่วนที่เป็นกิ่งเป็นลำต้นเราไม่รับประทานท่านอย่าทิ้งนะครับสามารถที่จะนำมาชำในเทคนิคแบบนี้ได้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการไปซื้อโหระพามาประกอบอาหารในครั้งต่อไปได้ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองทำดูได้นะครับเทคนิคการชำโหระพาให้มีอัตราการรอดสูงเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ